สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่หกเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือไทยซึ่งหมายถึงประเทศไทยเนี่ยนะครับไทยเปลี่ยนแล้ว หมายความว่ายังไง เริ่มต้นอย่างนี้ครับประกาศหอมบอกว่าเร็วขึ้นอีกหนึ่งวันนะครับ รัฐสภาเนี่ยร่นเวลาการเลือกนายกรัฐมนตรีจากเดิมกำหนดเอาไว้คือวันที่ สิบสี่กรกฎาคม มาเป็นวันที่ สิบสามกรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแทนนะครับ วันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยพูดถึงแนวทางการโหวตนายกรัฐมนตรีเอาไว้คร่าวๆนะครับคือเรื่องจำนวนครั้ง ที่จะต้องโหวตเนี่ยอันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าถ้าหากครั้งแรกไม่มีใครได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงที่ประชุมรัฐสภาก็ต้องโหวตกันใหม่ อาจารย์มนอบอกว่าอย่างนี้ครับ ในเบื้องต้นเนี่ยผมพูดอย่างเป็นกลางนะครับคือสสซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการออกกฎหมาย และพิจารณางบประมาณเนี่ยเขาได้ร่วมกันที่จะตั้งรัฐบาลแล้วสามร้อยสิบสองเสียงด้วยกัน เมื่อวันที่สี่กรกฎาคมก็แสดงให้เห็นแล้วว่าการเลือกรองประธานคนที่หนึ่งได้คะแนนสามร้อยสิบสองเสียงอันนี้ ก็จะเป็นหลัก แต่การเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เสียงข้างมากสามร้อยสิบสองเสียงแล้วนะครับ ไม่ได้แปลว่าสามร้อยสิบสองเสียงแล้วจะได้เป็นเพราะว่าจะต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเป็นอย่างน้อยซึ่งยังขาดอีกหกสิบสี่คะแนนด้วยกัน หากไม่ได้ก็ต้องโหวตให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงและถ้าหากว่าวันแรกไม่สามารถ ถือว่าการประชุมวันนั้นต้องจบแล้วก็นัดโหวตนายกรัฐมนตรีในครั้งถัดไป โดยสรุปเนี่ยนะครับคือรัฐสภาต้องประชุมให้ได้นายกรัฐมนตรีไม่ใช่คุณพิธาคนเดียวนะครับ ถ้าหากว่าคุณพิธาได้ก็ถือว่าได้ไป แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ต้องหาจนกว่าจะได้นายกรัฐมนตรีเพราะรัฐสภามีหน้าที่เลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญเพื่อไปบริหารประเทศเราจะขาดนายกรัฐมนตรีไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่ารายชื่อทั้งหมดที่ส่งไปยังกกต.ยังไม่ผ่านเนี่ย ก็ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญโดยกำหนดว่าให้รัฐสภาเนี่ยเสนอคนนอกได้ แต่ก็เป็นขั้นตอนที่ยาวครับเพราะว่ารัฐสภาต้องมีเสียงมากกว่าสองในสามที่เห็นว่าควรจะให้เสนอคนนอกเข้ามาโหวตในสภาได้ซึ่งต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับก็ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีได้เหมือนกัน คิดว่า เราจะไปคาดเดาอะไรเนี่ยคงไม่ได้หรอกครับแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องมีนายกรัฐมนตรีและเป็นนายกรัฐมนตรีที่บริหารประเทศต่อไปได้นะครับ นี่แหละครับ วันมูฮัมหมัดนอมัทาบอกเอาไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นกระบวนการขั้นตอนเลือกนายกรัฐมนตรีมันก็มีอยู่เท่านี้จริงๆนะครับ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวมา ทำความเข้าใจเอาให้ตรงกันก่อนนะครับว่าเสียงข้างมากกับพรรคการเมืองที่มีสสมากที่สุด สองคำนี้คนละความหมายกันนะครับย้ำนะครับว่าคนละความหมายระหว่างคำว่าเสียงข้างมากกับพรรคการเมืองที่มีสสมากที่สุดนะครับ ประเด็นนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะมาสนใจเรื่องการบ้านการเมืองอาจจะยังสับสนกันอยู่ไม่น้อย เพราะคิดว่าพรรคก้าวไกลนี่คือเสียงข้างมากเพราะฉะนั้นรัฐบาลใหม่จึงต้องเป็นพรรคก้าวไกลและพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีฉะนั้นเอาให้เข้าใจตรงกันก่อนตามที่วันนอได้บอกเอาไว้นะครับ องค์ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรมีทั้งหมดห้าร้อยเสียง เสียงข้างมากคือสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงขึ้นไป ส่วนองค์ประชุมของรัฐสภา คือรวมถึงวุฒิสภาไปด้วยสภาผู้แทนบวกกับวุฒิสภาอีกสองร้อยห้าสิบเนี่ยรวมแล้วเท่ากับห้าร้อยบวกด้วยสองร้อยห้าสิบจะเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงเพราะฉะนั้น เสียงข้างมากของรัฐสภาคือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปนะครับ ในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าเกิดพิธาได้ไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก ก็ต้องไปที่รายชื่อของคนอื่นแล้วแต่ว่าที่ประชุมเนี่ยจะเสนอใครขึ้นมาซึ่งต้องเป็นรายชื่อที่ยื่นไปกับกกต.เท่านั้นนะครับ อีกสัปดาห์เดียวครับก็น่าจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วนะครับแต่ควันหลงเลือกประธานสภานี่สิครับน่าสนใจอยู่ไม่น้อย อย่างที่เคยตั้งข้อสังเกตเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าทำไมพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ยอมให้ตำแหน่งนี้ตกไปอยู่กับพรรคก้าวไกลเพราะอะไร ทั้งๆที่ว่าถ้าหากเพื่อไทยร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลโดยที่ประธานสภาเป็นของก้าวไกลเนี่ยแทบจะไม่มีผลทางการเมืองใดๆต่อพรรคเพื่อไทยเลยนะครับแต่กลับกันสิครับ หากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแต่ว่าก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านโดยที่ประธานสภาเป็นของก้าวไกลอันนี้แหละครับ จะมีผลกระทบกับเพื่อไทยอย่างชัดเจนฉะนั้นการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังต้องจับตาดูห้ามกระพริบเด็ดขาดนะครับ ไปเห็นคำให้สัมภาษณ์ของภูมิธรรมเวชยชัยแล้วก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นภูมิธรรมบอกว่าอย่างนี้ ทั้งหมดเนี่ย ผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ แค่เป็นการถอยคนละก้าวเท่านั้นเองผมคิดว่าพอท่านวันนอร์ขึ้นมาเป็นประธานสภาเนี่ยตลาดหุ้นขึ้นเยอะสิบกว่าจุดเลย แสดงให้เห็นว่าสังคมเนี่ยตอบรับส่วนจะมีด้อมส้มหรือว่าแฟนคลับวิจารณ์ผมยังไงเนี่ยไม่เป็นไรครับ แต่การเสนอทางออกเป็นท่านวันนอร์แบบนี้เนี่ยไม่ว่าคุณแพทองธารหรือว่าทางพรรคก็เห็นตรงกันว่าเป็นทางออกที่ดีและเราก็พร้อมที่จะหนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี รวมถึงทำเพื่อประชาชนเห็นการเปลี่ยนแปลงและการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย ภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าอย่างนี้ ถอยเพื่อ ตั้งคำถามนะครับถอยเพื่อเพื่ออะไรครับ ทำไมต่างฝ่ายต่างต้องถอยนะครับทำไมล่ะครับ ถ้าไม่คิดอะไรเลยเนี่ยทำไมต้องยกให้วันนอร์ล่ะครับ นายบอกว่าพร้อมไงครับพร้อมที่จะร่วมรัฐบาลกันแล้วก็พร้อมที่จะผลักดันให้พิธาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี ข้ออ้างที่บอกว่ากลัวสสจะไม่พอใจถ้าหากว่าเก้าอี้ประธานสภาตกไปของก้าวไกลเนี่ยมันฟังขึ้นด้วยแหละครับสำหรับพรรคเพื่อไทยที่กดปุ่มรีโมทจากคนแดนไกลเนี่ยครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเป็นการเล่นเกมสองหน้าเอออันนี้ดูจะสมเหตุสมผลมากกว่าแล้วก็เล่นได้เนียนตามากซะด้วยนะครับ พรรคก้าวไกลเขาจะเชื่อตามที่เพื่อไทยแสดงออกมาหรือไม่ก็แล้วแต่บุญธรรมกรรมแต่งกันแล้วกันนะครับเดี๋ยววันที่สิบสามกรกฎาคมเมื่อชื่อของพิธาไม่ผ่านสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงก็เตรียมตัวเอาไว้นะครับวันนั้นเพื่อไทยคงยกมือให้พิธา แต่ถ้าเกิดพิธาไปไม่ถึงดวงดาวหนังม้วนใหม่มันจะเริ่มฉายทันที รอบสองเนี่ยเป็นไปได้ว่าแปดพรรคยังคงจับมือกันอยู่เปลี่ยนแค่ชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพิธากลายมาเป็นอุ๊งอิ๊งไม่ก็เศรษฐาไม่ก็ชัยเกษมใครคนใดคนหนึ่งในสามคนนี้แหละครับ ถ้าหากว่าไม่ผ่านอีกเนี่ยก็ต้องเลือกกันรอบที่สามนะครับรอบนี้เพื่อไทยเนี่ยเขาจะมีความชอบธรรมแล้วนะครับ มีความชอบธรรมด้วยประการทั้งปวงเลยในการที่จะสลับขั้ว เอาละครับประเมินสถานการณ์คร่าวๆที่จะเกิดในวันที่สิบสามกรกฎาคมก็จะประมาณนี้แหละครับ อ่ะแถมท้ายข่าวดีสำหรับประเทศไทยสักนิดหนึ่งก็แล้วกันแต่ว่าคนไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยอาจจะทำตัวให้รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะเสพข่าวดีนี้สักเท่าไหร่นะครับ คืออย่างนี้ครับ มีรายงานจาก Logistics Performance Index สองพันยี่สิบสาม หรือว่าดัชนี แอล พี ไอ ในหมวดโครงสร้างพื้นฐานหรือว่า Infrastructure จัดทำโดย World Bank นะครับ เขาให้คะแนนว่าประเทศไทยเนี่ยทำคะแนนได้ดีครับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยคะแนนอยู่ที่ สามจุดเจ็ด คะแนนเป็นอันดับที่ ยี่สิบห้า จากทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ประเทศทั่วโลก ในย่านอาเซียนเนี่ยเราเป็นที่สองรองจากสิงคโปร์นะครับ โครงสร้างพื้นฐานคืออะไรมันคือพื้นฐานของการพัฒนาประเทศยังไงล่ะครับ ประเทศที่มีโครงสร้างพื้นฐานดีเนี่ย จะสามารถพัฒนาต่อยอดได้อย่างรวดเร็วเร็วกว่าประเทศที่ไม่ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ในแง่มุมนี้เนี่ยช่วงแปดปีที่ผ่านมานี้ พัฒนาไปไกลมากนะครับไกลจนผิดหูผิดตาไปเลยนี่แหละครับมันคือการเปลี่ยนประเทศไทยเปลี่ยนโดยรัฐบาลที่ถูกด่าว่าเป็นเผด็จการนี่แหละครับ